กระทรวงสาธารณสุขแถลงแผนบริหารจัดการโควิดค่ะหลังยุบศบคแล้วก็ปรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังหนึ่งตุลาคมนี้นะคะโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็บอกว่าสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ทั่วไทยนะคะแล้วก็รวมทั้งทั่วโลกเนี่ยตอนนี้กำลังกลับเข้าสู่ภาวะใกล้เคียงปกติมีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตในระดับต่ำมากภาพรวมมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมากส่วนประเทศไทยถือว่าประสบผลสำเร็จในการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะจนได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกและประชาคมโลกมีอัตราป่วยและเสียชีวิตระดับต่ำขณะที่ประชาชนมากกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีภูมิคุ้มกันจากการฉีดวัคซีนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านกว่าโดสนะคะ และบางส่วนมีภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อตามธรรมชาติโดยในช่วงเดือนกันยายนนี้มีผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลและผู้เสียชีวิตลดลงมากค่ะรวมถึงมีอาการไม่รุนแรงค่ะดังนั้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจึงได้เซ็นประกาศยกเลิกโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตรายและปรับเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังนะคะตามคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีผลในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปค่ะซึ่งท่านบอกว่าที่ประชุมศบคเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาได้เห็นชอบยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินข้อกำหนดประกาศและคำสั่งแห่งการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งหมดค่ะมีผลวันที่
ค่ะ
สามสิบ กันยายนนี้และให้หน่วยงานต่างๆนำมาตรการตามกฎหมายเข้ามาแก้ไขปัญหาตามปกติค่ะ
ค่ะ
และท่านบอกว่าเป็นที่น่ายินดีว่าประเทศไทยเป็นเป้าหมายการเดินทางของชาวต่างชาติเป็นอันดับต้นๆหลังเปิดให้มีการเข้าออกประเทศได้ตามปกติมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาวันละ ห้าถึงหกหมื่น คนหรือเดือนละ หนึ่ง ล้านคนเศษค่ะถือว่าเยอะมากแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกมากในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้เนื่องจากมีความเชื่อมั่นในระบบการแพทย์และสาธารณสุขของไทยอย่างมากเป็นโอกาสของการเติบโตด้าน Medical Tourism และก็การเป็น Medical Hub ในภูมิภาคสร้างรายได้ให้ประเทศตามนโยบาย Health for Wealth ด้วยนะคะ
ค่ะ